ที่เดอะมอลล์ประมาณ 20,000 โดสตอนนี้ก็ฉีดควบคุมไปหมดแล้วทุกคนแล้วคราวที่แล้วเนี่ย ศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันกับทางเทศบาลก็จัดถุง สู้ภัยโควิดใช่ไหมที่ในนั้นมีเจล2 กระปุก มีแอลกอฮอล์แล้วก็มีหน้ากาก นะครับพวกเราไปช่วยกันแจกจ่ายหมดเลยใช่ไหม โอ้ถือว่าเป็นภารกิจถือว่าเป็นบุญใหญ่เลยนะเพราะว่าการที่ท่านช่วยเดินไปแจกพวกกับทุกคนเนี่ยผมถือว่า เป็นการช่วยเหลือพี่น้องด้วยพวกเขาจะได้มีอาวุธไว้ป้องกัน เรื่องโควิด นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเริ่มมีมาตรการจะเปิดเสรีแล้วอย่างเช่น นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่จะเข้าเมืองไทยเนี่ยเดิมทีพอเข้าเมืองไทยมาแล้วเนี่ย เราเขาเรียกว่า test and go คือพอเข้าปุ๊บลงเครื่องปุ๊บ คุณต้องมาเช็ค โควิด พอเช็ค ATK เสร็จคุณห้ามไปไหนคุณต้องอยู่โรงพยาบาล เขาเช็คไอ้ PCR นะเช็คอยู่โรงพยาบาล1 คืนก่อน พอคุณไม่เป็นอะไรแล้วคุณค่อยเข้าไปเที่ยวประเทศไทยได้แล้วหลังจากนั้นอีก5 วัน อีก7 วันคุณต้องกลับมาเช็คใหม่อีก ตอนนี้ยกเลิกหมดแล้ว เดือนหน้าไม่ต้องแล้วเข้าประเทศไทยเข้าฟรีเลยอยากไปไหนก็ไป ฉะนั้นเนี่ย เราเนี่ยโดนผลกระทบจากโควิดทำให้เศรษฐกิจเนี่ย มันหยุดทุกอย่าง มันหยุดทุกอย่าง นักท่องเที่ยวที่เราเคยเห็นเข้ามาประเทศไทยปีประมาณ40 ล้านคนน่ะ ปีที่แล้วใครทราบไหมครับว่ากี่คน ศูนย์40 ล้านคนที่เราเคยได้เงินเข้าประเทศเราฟรีๆเนี่ยนะ2 ล้านล้านคือนักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยเนี่ย เขาประเมินแล้วว่าคนเนี่ยใช้ประมาณคนละ 50,000 บาทเฉลี่ยนะ ค่าโรงแรม ค่าอาหารค่าช้อปปิ้ง ค่าไปสปาค่าไปเที่ยวสถานบันเทิงทุกอย่างเนี่ย คนหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยแล้ว 50,000 บาทคนหนึ่งอาจจะ 20,000 คนอาจจะ 80,000 แล้วแต่คนไงแต่เฉลี่ยแล้ว 50,000 บาท40 ล้านคนเนี่ยมีเงินเข้าประเทศฟรีๆเนี่ยปีละ2 ล้านล้าน แต่ปีที่แล้วนี่ ศูนย์ ไม่มี เพราะใครจะมาเที่ยว หนึ่งพอมาเที่ยว คุณต้องมากักตัว7 วัน14 วัน21 วันก็ไม่มีคนมาเที่ยวมีแต่นักธุรกิจที่มีความจำเป็นต้องมาแค่นั้นเอง นะครับเอาง่ายๆไม่ต้องดูอะไรไกลเลยครับ พวกเราไปงานย่าโมเนี่ยช่วงเนี้ยมีงานย่าโมเมื่อวันซืนนี้ผมก็ตอนเช้าไปตักบาตรกับท่านนายก ที่หน้าลานย่าโมนะครับแล้วก็ไปวัดสารลอยพอดีวัฒนธรรมจังหวัดเขาจัดลำบวงสรวงที่วัดสารลอย นะครับก็ไป ที่หน้าลานย่าโมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราไปหน้าลานย่าโมเราจะเห็นรถบัส มาไหว้ย่าโม เดี๋ยวนี้ไม่มี เหลือแต่รถปิกอัพเล็กๆมีไม่กี่คนเพราะเศรษฐกิจมันเจ๊งหมด อันเนี้ยนะครับวันนี้เทศบาลกำลังจะผลักดัน งบประมาณและผลักดันโครงการต่างๆเพื่อทำให้เศรษฐกิจในเมืองโคราชดีขึ้น นะครับอย่างคราวที่แล้วเราจัดงาน ลอยกระทงที่หนองแกช้าง อันนั้นเราก็จัดได้ไม่ใหญ่เพราะสบคไม่ยอม แล้วเราก็มาจัดตรุษจีน นะครับนี่ก็มีงานย่าโม แล้วเราก็จะจัดสงกรานต์ สงกรานต์เนี่ยน่าจะจัดได้แต่ห้ามสาดน้ำห้ามแบบว่ามีสาดน้ำมีอะไรที่มันนั่นอ่ะก็อาจจะทำให้งานยังไม่ใหญ่แต่ว่าผมคิดว่างานที่เราจะทำได้ใหญ่ไงก็คือแห่เทียนเข้าพรรษา ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของชาวอีสานเลยว่าอันนี้สำคัญมากคนเนี่ยจะหลั่งไหลมาดูเทียน ที่โคราชเยอะ นะครับพอมาดูแน่นอนก็มาซื้อของมากินมาเที่ยวเศรษฐกิจในเมืองโคราชก็จะดีขึ้น